พ่อเนี่ยเคยไปรบมาขาขาด ก็เหมือนเป็นนักรบก็อยากที่จะเป็นเหมือนพ่อ แล้วการที่ไปรบมาเนี่ยคือรัฐบาลก็ไม่ทิ้งขว้างดูแลเป็นอย่างดี อาชีพรับราชการเนี่ยก็เป็น อะไรที่มั่นคง สุดท้ายก็อยากเดินดำเนินรอยตามพ่อ
ถามว่าทำไมถึงมาเป็นทหารครับ ตอนแรกก็คือ มาเป็นทหารเกณฑ์ครับ ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกชอบ แต่พอได้มาฝึกได้มาสัมผัส ก็รู้สึกชอบก็เลย กลับมาสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ก็หลายสนามกว่าจะติด จนสุดท้ายก็ได้มาเป็นนะครับ เพราะว่าความชอบ
ทำไมถึงมาเป็นทหารนะครับ ก็คุณพ่อเป็นข้าราชการด้วยครับเพิ่งเกษียณไปครับ ก็อย่างหนึ่งครับทำตามความฝันคุณพ่อด้วยครับพ่ออยากให้เป็นข้าราชการทหารและผมชอบด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ผมมีอาชีพก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารก็คืออาชีพนักร้องนักดนตรีครับ ซึ่งคิดว่ามัน ไม่มั่นคงครับ ผมก็เลยเลือกที่จะสอบเข้ามาเป็นทหารครับ แล้วก็นำงาน ร้องเพลงเล่นดนตรีเป็นงานอดิเรกในช่วงวันหยุด
เราเป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวที่พ่อก็เป็นทหารเหมือนกัน แรงบันดาลใจที่ทำให้เดินตามพ่อเพราะว่าวิชาชีพนี้ทำให้มั่นคงนะคะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์อะไรหลายอย่าง แล้วเศรษฐกิจสมัยนี้ทำให้เราได้รู้ว่าวิชาชีพข้าราชการทหาร มั่นคงที่สุดในบรรดาอาชีพอื่นดีใจค่ะที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้
ทำไมถึงมาเป็นทหาร ก็จริงๆ จุดเปลี่ยนเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมาเปลี่ยนตอนที่เราเคยเป็นพลทหารมาก่อน แล้วเราก็เหมือนได้เข้าไปใช้ชีวิตข้างใน ได้ไปเห็นจริง ๆ ว่าข้างในทหารเนี่ยเป็นยังไง เราได้เจอผู้บังคับบัญชาระดับสูงมากมายแล้วก็หลายระดับ สิ่งนี้ทำให้เราเกิดความศรัทธาในอาชีพนี้ศรัทธาในชุดที่เราใส่ในเครื่องแบบที่เราสวมใส่ มันทำให้เป็นสาเหตุที่เราเข้ามารับราชการทหารในที่สุดครับ
ถ้าถามว่าทำไมถึงมาเป็นทหารนะครับก็นับไปตอนที่ยังม.ปลายนะ ก็เรียนรด.ครับก็รู้สึกว่าชอบ แล้วพอดีทางบ้านถือว่าค่อนข้างฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วบวกกับผมชอบทางดนตรีอยู่แล้วก็มองหาว่าทำไงให้รับราชการทางดนตรีก็เลยสอบเข้ามาเป็นนักเรียนดุริยางค์ครับ
มีใครหลายคนถามผมว่าทำไมพี่ถึงต้องมาเป็นทหาร ก็เพราะว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง และมีสวัสดิการให้กับตัวผมเองและก็ครอบครัวด้วยครับ และทำให้ผมได้มีระเบียบวินัย และได้ทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน และมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึง แต่ผมก็มีความภาคภูมิใจมาก ที่ได้มารับราชการทหาร
ทำไมถึงมาเป็นทหาร เพราะว่าอาชีพทหารนะครับเป็นอาชีพที่มั่นคง แล้วก็สวัสดิการของทหารเนี่ยเป็นสวัสดิการที่ดีครับ เราสามารถดูแลครอบครัวได้
ทำไมถึงมาเป็นทหาร อันดับแรกเลยนะครับ ผมเกิดและโตมาในครอบครัวของทหารนะครับ เห็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เมื่อผมอายุครบกำหนด 21 ปีบริบูรณ์นะครับ ผมก็ได้ สมัครเข้าไปเป็นทหารครับ เมื่อครบกำหนดปลด ผมก็ได้สอบเข้ารับราชการทหารทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจ มีสวัสดิการที่ดีครับ เพราะว่าอาชีพทหารนี่เป็นอาชีพที่มั่นคง
ทำไมถึงอยากมาเป็นทหารล่ะครับ เพราะว่าการที่ได้เป็นทหารเนี่ยจะได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้น มันสามารถแสดงถึงความอดทนอะไรได้บ้าง สิ่งที่เราทำไปแล้ว เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง เราทำเพื่อคนส่วนรวมและอีกหลาย ๆ คนได้เห็นเพื่อนพ้อง ได้เห็นพี่น้อง ว่าเวลาเราแสดงออกนั้น มันแสดงถึงภาวะในตัวเราเองว่าเราสามารถที่จะทำให้คนอื่นนั้นอยู่กับเราแล้วมีความสุขได้ขนาดไหน เราทำเพื่อใครได้บ้าง นี่คือความหมายของการเป็นทหารไม่ได้เป็นเพราะว่า ครอบครัวหรือว่าเป็นเพราะใครครับ เป็นเพราะว่าเราอยากจะให้ส่วนรวมนั้นมีความสุข แค่เราหนึ่งคนเราสามารถทำให้หลาย ๆ คนมีความสุขได้เพราะเราถ้าเราเป็นทหารครับ